สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลาทัมมามาต่อนะลูกค้าอ่ะอันนี้เป็นล็อกเก็ตนะล็อกเก็ตอันนี้ 6,500 นะลูกค้า 6,500 แหวนวงนี้ไซส์58อยู่ที่980นะคะแต่วงนี้จะอยู่ที่850นะคะ โอ้ยมาจับยังไงได้58ทุกวงนะไซส์58เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น850นะคะสวยค่ะลูกค้าค่ะสวยค่ะ แล้วก็อันนี้ 2,500 นะ พี่ปลาลดอยู่นะลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีละนะคะใครจะสะสมก็สะสมไป55นะ55นะเป็นดอกทานตะวันนะหมดแล้วนะคะชุบทองร้อยหนา5ไม้นะคะ อันนี้เหมือนเช่นกันนะคะ1,850หมดแล้วหมดเลยนะคะไซส์56นะคะอันนี้56นะคะ56นะคะอ่ะ อันนี้850นะคะ ไซส์56เช่นกันนะคะ โอเค อันนี้เป็นงานเงินแท้นะลูกค้า250 บาทพอนะคะงานเงินแท้ใบมะกอกนะคะไม่ชุบนะคะ49ค่ะ49 250คือจำไม่ได้หรอกซื้อมากี่ร้อยแต่จะขาย250นะ แล้วก็เอางานไปล้างนะคะอันนี้เป็นเพทายนะลูกค้า เพทายนะคะ650 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นเพชรธรรมดา450นะ เพทายนะอันนี้เพทายนะ59ค่ะ นี่59นะคะอันนี้เป็นเพทายนะ59 650แต่ถ้าเป็นเพชร CZ น่ะ ไหน ไปวางไหนไม่รู้ ถ้าเป็นเพชร CZ 450นะ อ่ะให้ไปเอางานไปล้างอ่ะ นะคะอันนี้เป็นโป่งคามนะคะ850 บาท free size นะคะ สวยนะงานโป่งคามนะยิ่งชุบทอง1,250นะ ชุบทองนะ1,250รีวิวแล้วรีวิวเอกนะ อันนี้ลาพิสลาซูรี่850ลดเหลือ650นะคะ free size หมดแล้วเหลือวงเดียวละหมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้วอันนี้ชุบแล้วนะ650ชุบแล้วชุบแล้ว ชุบแล้วนะคะ650แต่ถ้าลูกค้าเอางานชุบนี้950นะคะ950นะ งานชุบจะอยู่ที่950 บาทสวยนะ สวยสวย อันนี้งานไม่ชุบนะคะ สวยมาก850 บาท free size นะ free size 850อันนี้ไม่ชุบนะคะลูกค้าอันนี้ไปล้างทำความสะอาดมาละ850น้ำยานี้ใช้ดีมากอ่ะน้องแต่ต้องล้างให้เป็นนะอย่าจุ่มนานนะลูกค้า5 วิพอนะ ของยังไม่มานะไปซื้อของแพงใช้อยู่ขวด150 2 ขวดก็300ของถูกนี้สั่งมากับ2 ขวด250นะ ลูกค้านี่210นี่ส่งฟรีนะ ถ้าขวดที่3ก็350นะ ลูกค้านี่ เป็นไหมเขียวนะเป็นโป่งคำไหมเขียวนะ อยู่ที่เท่าไหร่นะ850อ่ะอันนี้หยกแท้นะคะ หยกแท้650รุ่นนี้56นะลูกค้า56นะคะ56นะคะ หยกแท้นะ650 บาท อันนี้850นะคะ Black Star Sapphire นะ มีวงเดียวนะ Black Star ที่เป็นใหญ่ๆหน้าใหญ่นะ850 บาทไซส์56นะ56นะ850อ่ะแต่ถ้าลูกค้าชุบทองร้อยหนา5ไมล์ อย่างนี้นะมี star ชัดนะสวยด้วย55นะ950 950นะลูกค้า Black Star เหลือวงเดียววงสุดท้ายแล้วไม่มีละ อันนี้จะส่งไปชุบ ทองแต่ไม่สวยเท่าไหร่เนาะ650ค่ะ650แต่ก็สวยนะ650 55 56ค่ะ56 650 บาท56นะ ลูกค้า moonstone ค่ะสวยค่ะ650นี่พี่ปาขัดแล้วนะ ล้างแล้วไม่ได้ขัด คนหางช้างนะ55 650 บาทล้างเรียบร้อยละ พญานาค450พญานาค450 60เท่าไหร่61นะ61นะ กำไรวงนี้1,850นะคะเป็นบุษราคัมมังกะจัดนะคะข้อมือ15 16
อ่ะนี่ไงใช้
อันนี้ข้อมือ17นะคะ17 980นะคะน่าจะเป็นงานเลเซอร์ไม่ก็ชุบ3ไม้นะไม่ใช่งานทองร้อยหนา5ไม้นะ อันนี้1,250ลูกค้าพี่ปาล้างเรียบร้อยละ54นะ54นะ1,250สงสัยต้องเปลี่ยนทับทิมใช่ไหม850ค่ะอันนี้ก็สวยนะลูกค้าสวย free size นะสงคราม จะพยายาม อ่ะ turquoise 850นะคะ ขายไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดเนาะ เดี๋ยวก็หมดนะลูกค้าพี่ปาอุดหนุนหมด850นะ ลูกค้ามีต่างหูนะต่างหูทับทิมนะ ต่างหูทับทิมลูกนี้นะ ทับทิมลูกนี้นะ8,500นะคะ ทับทิมข้างละ 2,500 2,500 5,000 ค่าขึ้นเรือนอยู่ที่ประมาณ 4,500 ขาย 8,500 พอนะคะ แหวนวงนี้ 1,850 นะลูกค้า ไซส์55 55แล้วก็อันนี้58นะคะ950ชุบทองร้อยหนา5ไมล์แล้วอันนี้ก็ชุบทองร้อยหนา5ไมล์แล้วนะ ค่ะดู1,850 950งานสวยมาก กำไร 3,850 สีเหมือนกันเลย ข้อมือ กับจี้ 6,500 นะ จี้ 6,500 มี2สีนะลูกค้านี่ เนี่ย แล้วก็ต่างหูเนาะ ต่างหูรุ่นนี้ลูกค้า ดูต่างหูรุ่นนี้นะ ต่างหูรุ่นนี้850นะ ต่างหูรุ่นนี้850ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ละ แหวน 1,850 จี้ 6,500 อันนี้เขาเซ็ตเลยลูกค้าอยากได้ งานเซ็ตนี่งานนี้เลย นะคะ 6,500 1,850 แล้วก็850ต่างหู นะคะ ต่างหูคู่นี้ 1,450 นะลูกค้าใหญ่ใหญ่ลูกค้าดูกับ850ใหญ่ต่างกันเยอะอันนี้ไม่ชุบยังไม่ชุบนะ ต่างหูเมื่อกี้850ชุบทองร้อยหนา5ไมล์เรียบร้อยแล้วนะ บอกให้รู้ไว้ แล้วก็มีสีชมพูนะสีชมพู850นะ ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ละ850 บาท เราดูกันว่างานไหนยังไม่รีวิว นั้น 6,500 นะ นี่ 6,500 นะเก็บนะ ไปเรื่อยๆเนาะ แต่หิวน้ำจังอะอยากกินน้ำเย็นๆนะ ล้างหน้าแปรงฟันละ รีวิวเสร็จก็ไปนอนลูกค้าพี่ปานอนแต่หัววันอะ 2,500 ลูกค้าอันนี้เป็น คอ16 นิ้วนะ 2,500 แต่ถ้าลูกค้าอยากได้คอ18เกรดดีก็ 2,850 ไม่ใช่เกรดดีก็คือหนากว่านะเส้นนี้นะ 2,850 แต่ถ้าลูกค้าเส้นนี้ 2,500 โอเคทับทิมสวยลูกค้าเชื่อพี่ปา หายากแบบนี้น้ำใสกรึบเลย นี่ดูนะ แหวนรุ่น 4,500 รุ่น 3,000 อะหมดแล้วง่วงนอนแล้วอะ8 นาทีได้ไหม8 นาทีนะ ง่วงนอนแล้วพี่ปา จะซีแหละ ลูกค้าอันนี้สวยพี่ปาเชียร์เลย ขาดแต่ต่างหูมีจี้กับแหวน นี่ลูกค้าดูนะ 1,450 พร้อมคอ แหวน980ลูกค้าดูงานสวยมากอันนี้เชียร์เลย ใครมี budget นะเอาเลยคู่นี้อันนี้ 1,450 นะอันนี้950โอเคสวัสดีค่ะ